สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง RuuRiZ นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ deck เกี่ยวกับ Invisible Woman นะครับผม มีอะไรกันบ้างนะครับผมแน่นอนครับสิ่งที่เราจำเป็นที่จะขาดไปไม่ได้นะครับ คือ High Evolutionary นะครับผม ที่เอามาเล่นคู่กับInvisible Woman นะครับ เพราะว่า Misty Knight นะครับ จะแปลเปลี่ยนเป็นการ์ดจบ turn นั่นเองนะครับ หรือ Cyclops นะครับ ก็จะแปลเปลี่ยนเป็นการ์ดจบ turn เช่นเดียวกันนะครับผม สิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีนะครับ คือการ์ดจบ turn นะครับ ส่วนใหญ่แล้วน่าจะมีกันนะครับ อย่างเช่น Sunspot Adam Warlock หรือจะเป็น Havok นะครับ สิ่งที่แบบว่าเราจะไม่ใช้Blue Marvel ก็ได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนไปใช้การ์ดใบอื่น อย่างเช่นการ์ดจบ turn อย่าง Human Torch ก็ได้นะครับ First Step ใช้แทนกันได้นะครับ อะไรก็ได้ครับที่เป็นการ์ดจบ turn นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ การ์ดที่จะช่วย buff พลังให้แบบเราได้เยอะมาก ๆ เลยนะครับ อีกใบหนึ่งคือที่ขาดไปไม่ได้คือ Fantastic Car นั่นเองครับ ถ้าเราไม่มี Fantastic Car เราสามารถเปลี่ยนใบไหนได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นใช้ The Thing ก็ได้นะครับ เพื่อเอามาใช้ในการเล่นใน turn 5 แทนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มี Fantastic Car นะ สั้นๆก็จะประมาณนี้นะครับ combo ง่ายๆ คือพยายามเล่น Sunspot เล่น Misty Knight นะครับ เพื่อให้เราได้ buff ใน turn แรกๆนะครับ ต่อมานะครับที่เราจะเล่นนะครับคือ Mister Fantastic นะครับ หรือ Adam Warlock นะฮะ เพื่อให้อดัมได้แต้มเพื่อจั่วการ์ดขึ้นมือให้เราได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ เป็นการ์ดเน้นจั่วนะครับ เพื่อหา Invisible Woman นะครับ พอเราหาเจอปุ๊บ เราก็ลง Invisible Woman เพื่อเปิดใช้งานความสามารถนะครับ จบ turn เป็น 2 ครั้งนะครับ สั้นๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปดู win rate กันเลยดีกว่าครับ win rate ของ deck นี้นะครับผมอยู่ที่ 72.2%นะครับ เล่นไปทั้งหมด 18 เกม ชนะ 13 แพ้ 5 นะครับ ได้ kill มาทั้งหมด 19 kill นั่นเองนะครับ สั้นๆก็ประมาณนี้ไปดูgameplay กันเลยดีกว่าครับ
พลังเนรมิตของข้า
จงดูพลังเนรมิตของข้า Havok ไว้ปิดเกม 8 2 จี้พลัง 8 ตอนนี้ที่ผมอยากได้คือ Sunspot เกมดีคุณภาพดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณ The Last Night ซีน่ามีใบไหนแซบๆบ้าง ซีน่า ไม่ถึงเดือนหน้าเหรอ เดือนหน้า ตอบยากอะดูแล้วก็ไม่ค่อยมีใบไหนน่าโดนสักเท่าไหร่ ขนาดกาแล็กตัส art สวยๆยังรู้สึกว่าเล่นยากเลย ผมยังเข้าเกมไม่ได้เลยครับใน PC ค้าง 85 มาหลายวันแล้ว เห็นเขาบอกว่าต้องลบเกมลงใหม่อะครับ ต้อง activate turn หน้านี่หว่า แบบนี้ได้4เดี๋ยวดูเนี่ย น่าจะเล่นขวาได้ คุณเดอะลาสไนท์ลองไอ้นี่ไหมครับลองลบเกมเข้าใหม่ไหมอาจจะได้นะทำแล้วครับเหมือนเดิม ถ้าทำแล้วยังเหมือนเดิมหรอ ถ้าไงก็วิธีสุดท้ายแล้วครับ คือเข้าจากในมือถือเอา ผมอะลองเข้าในมือถือที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ลองเปิดเกมเข้ามาในคอมอะมันเข้าได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะนะ ลองโหมด APK จิ้วจิ้วจิ้ว แบกแล้วเบิ่ม เบิ่ม แบกแล้ว
พลังเนรมิตของข้า
แล้วที่คุณพนารินไปฝึกงานเขาไม่รับเหรอครับ ลองแบบว่าไปเซลถามพี่ฝึกงานอะไรเงี้ยลองไปถามดูได้นะครับเผื่อเขาจะมีว่าเอ้ยรับหน่อยมีคนรับไหมครับอะไรเงี้ย ลองคุยดู อาจจะมีหวัง เด็กทำลายอ่ะ เด็กทำใช่ผมก็ใช้วิธีนี้ Invis คุณ The Last Night เขาคัดคนออกอยู่ครับ <laughs> เราก็ถ้าเรามีคนรู้จักแบบยังไม่ได้โดนออกอะไรเงี้ยลองถามเขาดูครับ เผื่อใช้ได้ บาร์ Silver Sable ดิกเบลอ่ะ ผมไม่ต้องกลัวซ้ายตายเลยนะเนี่ยซ้ายผมใหญ่ ฮอกอาย โอ้โห นี่มันของโคตรดี แบ็กสวอนอ่ะ ฮะ โอเค High Evolutionary จริงๆไม่ซีนะไม่ซีขนาดนั้น น่าจะแบกได้แล้วมั้ง เหมือนเกมมันไม่อยากให้เล่นครับเดฟเหมือนทำเกมไล่คนเล่นยังไงไม่รู้ <laughs> ผมว่ามันน่าจะเป็นที่บั๊กมากกว่านะครับ เพราะว่า มันเป็นบ่อยเกินไปจนผมรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นเหตุผลนั้นมากกว่า โอ้ แบบนี้นะแบบนี้ดีนะแบบนี้ดี activate activate ไปดู ตัวเท่าไหร่8 8เติร์ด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  ก็ โอ้สบายเลย ชิว จิวจิว จิวจิว ไม่เป็นไรครับช่วยแม่ขายของไปก่อนครับชิวๆสบายๆครับจริง เอาจริงๆผมว่ามันน่าจะเพราะว่า
พลังเนรมิตของข้า
จงดูพลังเดรามิดของข้า ผมเล่นอะไรได้อะเนี่ย เก็บโทเค็นได้5,000แล้ว แต่ไม่รู้จะเล่น deck อะไรดี เก็บโทเค็นได้5,000แล้วไม่รู้เล่น deck อะไรดี แกมบิด ผมแนะนำบูไซนะ ช่วงนี้ก็ยังดูน่าเล่นอยู่ดีนะ บูไซ เด็กซ์ ตามนี้แหละ จัวฮาวอกมาถ้าก็ชนะเลย ไปร่างเดิม 12 16ไม่ได้บูซ้าย ไม่เป็นไร ไหวอยู่แล้วมั้ง ไปลอง ทำได้แค่นี้ ลดได้อีก4แต้มอ่ะ น่าจะไหวแล้วแหละ เบิบเบิบเบิบ มาเพื่อเจ้าโดนเวฟ อ่ะฮะ จิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว ฮ่าฮ่าได้โชว์สักที
Apocalypse.
ช่วงนี้เกมเปิด ชีฮัก ผมรอใส่คอไป คงไม่แย่ขนาดนั้นหรอกมั้งช่วงนี้ โอ้ โอ้ มาเวลบอยยังไงมาเวลบอยเธอนี้ก็น่าเล่นมากๆ 1 จี้เยอะจัดจัด แฟนตาติกคาครับ การ์ดดีๆที่เราคู่ควร อยากได้อินวิทผมอยู่ไหน ถ้า turn นี้จุดได้ invis อะ โคตรดี สบายผมแหละ แล้ว turn หน้าจุดได้ฮาวอก ชนะแน่นอน 100% อ่ะ อย่านะ ทุบอดัมได้ไหม เดอะติงทุบอดัมได้ไหม โดนมาเวลบอย โอ้สุดยอดเลยวะ เล่นผิดเล่นผิดเดี๋ยว ไม่รู้ล่ะ น่าจะไหวนะ โอเค บึ้ม บึ้ม โคตรแรงอ่ะ เปียง เปียง จั่วได้มาคิลี่มาคิลี่ยังลงให้อีกอ่ะ
ชัยชนะ
คำพูดผมปะ ผมยังไม่รู้สึกว่าผมได้เล่น Invisible Woman อ้าวไม่เฉย ไม่บากไม่บาก ไม่ได้บาเวลบอยมา2ใบ ผมมีบาเวลบอยตั้ง2ใบเนี่ย สครีม ผมเกลียดเด็กนี้ ฟังปากผมดีๆนะว่าผมเกลียดเด็กนี้ สครีมมูฟเหรอผมเกลียดสครีมมูฟที่สุด
คู่ต่อสู้สุ่มแล้ว
ไม่สนอะไรทั้งนั้นผมจะจิ้วแล้วก็จิ้วต่อไป ผมจะจิ้ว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  แบบไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้น ซิล คาเว่น โอ้โหเขา snap เพื่อกินเลยว่ะ กินไปเลยว่ะ แล้วไงผมก็จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้วจิ้ว ก็เติมพลังอ่ะก็เติมพลังสู้อ่ะเอาเด ผมก็เติมพลังสู้เลยอ่ะดิ มูฟไป อดัมปัดขวา ผมว่าผมไหวเว้ย แมกนีโต โอ้โห ผมหยุดคุยกับอดีต ผมหยุดคุยผมคุยกับอดีตอีกแล้ว แย่แล้ว มัคคิลี่เข้าซ้ายชนะเลย ผมทำท่านี้อยู่ผมทำท่านี้อยู่ทุกคนผมทำท่านี้อยู่ มัคคิรี ค่อนไปทางสนุก ตืด ตืดตืดตืด ฮ่าฮ่า อาสมแห่งเวท โอ้มี X23 ด้วยเด็คทำลายเลยเหรอ เด็คทำลายเหรอ ไม่ซีอยู่แล้ว ไม่ชอบตรงกลางเลยว่ะเล่นไม่ได้ ถ้าเขาเล่นสโตนครบ6ใบใช่ไหม เท่ากับว่า เขาน่าจะแรงกว่าผมมากๆเลยนั่นเนี่ย คาเนต อือหือ อ๋อเล่นดอมามู ผมว่าเกมมันกวนตีนแล้ว จริงๆน่าเล่นฮาวอกมากเลยนะ แต่แบบนี้น่าเล่นกว่าอีกอะ นะฮะ มันต้องเล่นสเปซอะถ้าไม่เล่นสเปซโอกาสที่ฝั่งนู้นจะชนะผมมันน้อยมากเลยนะ เขาทำลาย โอเคเข้าซ้ายโอ้คุ้มถ้าแงะ นิโกะ คูณ2จะได้เล่นแล้วนี่สินะภาพที่มันกำลังจะติด ธานอส โซโซน บึ้ม ยังไม่พอแน่เลยวะ ชนะแล้วชนะแน่ๆ
ชัยชนะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์กันวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ทุก Subscribe ด้วยนะครับ เล่น Snap ให้สนุกนะครับทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันวันศุกร์นะครับกับ Snap นะ